ทีนี้เรื่องของ innovation นะเราก็ทำนะคะ เราพยายามที่จะเอางานที่เราทำไปแล้วไม่ได้บอกว่าทำซ้ำไม่ได้ แต่ทำซ้ำได้โดยอาศัย approach อีกวิธีหนึ่งที่เราจะเข้าไปช่วยเสริม ในกรณีที่คนไข้เป็น remote ผู้ป่วยก็คือว่าเขาเอาคนไข้มาหาเราเนี่ยลำบากมามันจะลดเรื่องของการเดินทางของผู้ป่วย ซึ่งตรงนี้เรื่องของการคิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ดูแลเนี่ยค่ะเขาได้ประโยชน์นะคะแล้วก็เขาก็พึงพอใจด้วยทำให้ complication คนไข้แทนที่มันจะเกิดมันก็ไม่เกิดประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นงานของปริญญาเอกนะที่เราทำมา แล้วก็เป็นงานซึ่งต่อเนื่องนะคะ อย่างขวามือก็เหมือนกันนะ เป็นงานของปริญญาเอกที่อาจารย์เนี่ยพยายามให้เขาเนี่ยทำในประเทศของเขา อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยเนาะ แต่เป็นเรื่องเดียวกันเลยค่ะ ประเทศไทยทำอย่างหนึ่งแต่ของเขาบริบทมันต่างจากของเรานะคะ เขาก็จะมีกระบวนการที่ทำให้เกิดอะไรคะงานที่เป็น innovative นะเพราะว่าช่วงหลังๆ เราพยายามเน้นเรื่องของการทำยังไงให้เอานวัตกรรมอะค่ะให้มันมีนวัตกรรมขึ้นมานะคะอันเนี้ยค่ะนะเขาก็ใช้ telehealth นะคะ telehealth หรือ mHealth เนี่ยเข้ามาช่วยเป็นตัวเสริมนะเสริมเรื่องของการดูแลในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ในกลุ่มคนไข้ที่เข้าถึงหรือกลับมาหาเราได้ยากนะคะ แต่ต้องการการดูแลสูงหรือมี high demand of care นะคะเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ทุกรายนะคะ เราต้องเลือกค่ะ กลุ่มเป้าหมายใดที่เราคิดว่าเป็น high demand นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เข้าถึงยากกลับมาหาเราได้ยาก แล้วก็พยายาม tackle กับปัญหาเหล่านั้นนะมันจะเกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็จะมี impact นะคะซึ่งอันเนี้ย outcome เราก็จะเห็นว่ามันช่วยทำให้ลด stress care burden ของ caregiver แล้วก็ไม่มี readmission นะคะในกลุ่มที่เราใช้ mHealth Supportive Care นะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่เราทำคล้ายๆกับของคนไทย แต่ว่าเขาไปทำในบ้านเขานี่ของอินโดนะ ซึ่งบริบทของเขาก็จะต่างจากบ้านเราหน่อย ก็คือตรงที่การดูแลของเขาเนี่ยเขายังไม่มีเขาเรียกว่าอสมค่ะ ที่บ้าน แต่ของเราเราจะใช้อสมนะคะ แต่ของเขาก็ต้องใช้เครื่องมือช่วย เขาก็ไปพัฒนาตัวนี้นะคะ นี่คือ mHealth ค่ะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อาจารย์ทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นงานที่อาจารย์พยายาม shift มาว่า เวลาที่เราทำในกลุ่มของการดูแลเยอะๆนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะ paradigm shift เนี่ย เราต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้มัน ทำ prevention ไม่ให้คนเนี่ย ป่วยอะนะคะเป็นโจทย์ที่อาจารย์คิดมากนะคะเพราะว่ามันจะทำแล้วก็มันประกอบกับนโยบายในช่วงหลังๆนะคะเราก็พยายามเน้น การทำยังไงให้ ไปเน้นที่ primary อ่ะ primary care มากขึ้นนะโดยเฉพาะในเขต 12 ของสงขลาเองภาคใต้ เราเน้น primary care แล้วก็เราพยายามเน้นเรื่องของ เอา อะไรเขาเรียกว่า M-Health Telehealth หรือที่เป็นสารสนเทศ IT เกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนนะอาจารย์ก็พยายาม shift เหมือนกันนะ shift ตัวเองเพราะว่างานทางด้าน ผู้บาดเจ็บฉุกเฉินนี่อันหนึ่งที่อาจารย์เห็นก็คือเรื่อง พอดีอาจารย์เนี่ยทำงานวิจัยเยอะใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะมองแหล่งทุนงั้นแหล่งทุนช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมองแหล่งทุนที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะสุขภาพภาวะเรื่องของสุขภาวะแล้วก็เรื่องของสูงอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเรื่องของ NCD เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะดูในกลุ่มนี้นะคะอาจารย์ก็มาหันมาโดยที่เอางานเดิมที่อาจารย์ทำอยู่ก็คืองานเรื่องของฉุกเฉินนี่แหละนะคะแต่จะทำอย่างไรให้มันไปพ่วงกับเรื่องของ prevention ให้ได้นะคะนั่นคือเราจะมองเรื่องของการต้นน้ำมองที่ต้นน้ำนะคะในงานชิ้นเนี้ยนะคะเนื่องจากว่าเราไปวิเคราะห์ในผู้ป่วยหรือกลุ่มผู้ป่วยที่เข้าสู่การดูแลได้ช้าก็คือกลุ่มสูงอายุนะคะแล้วเราก็มองว่ากลุ่มสูงอายุทำไมเข้าสู่ระบบหรือการดูแลในภาวะฉุกเฉินนี้ได้ช้านะแล้วเราก็พยายามที่จะไปหยิบจับเอานวัตกรรมที่เขามีอยู่แล้วแต่ไปต่อยอดเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีตัวเสริมแล้วก็ลด หรือว่าทำให้คนไข้กลุ่มนี้กลุ่มที่มีภาวะฉุกเฉินหรือสูงอายุเนี่ยได้รับการดูแลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ทำให้ลดความรุนแรงของภาวะเจ็บป่วยนั้นและทำให้ไม่ต้องเข้ามาสู่โรงพยาบาลนะคะประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของผังคือเราทำระบบมาค่ะทำระบบทำ system ของโดยใช้ IT หรือนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาเสริมตั้งแต่เรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยนะคะคัดกรองตั้งแต่เบื้องต้นนะคะแล้วก็มีการจัดการเบื้องต้นด้วย โดยที่เราไปเสริมจุดที่เขายังขาดนะคืออสม.ก็จะมีการคัดกรองอยู่แล้วแต่การคัดกรองของเขาเนี่ยเขายังอยู่ในรูปแบบของกระดาษเราก็ไปช่วยเขาในเรื่องของการคัดกรองแล้วใส่ในระบบตอนนี้อสม.ทางสงขลาเนี่ยเขาก็จะใช้สมาร์ทโฟนนะเวลาไปเยี่ยมบ้านเขาใช้สมาร์ทโฟนแล้วคีย์ข้อมูลแล้วมันก็จะออกข้อมูลจะเด้งเข้ามาทำให้แขก กลุ่มพยาบาลเนี่ยง่ายขึ้นในการติดตามนะคะแล้วก็นำไปสู่การจัดการคราวนี้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่อาจารย์เพิ่มเข้าไปก็คือเครื่องมือในการช่วย ให้คำแนะนำนะคะในการดูแลเบื้องต้นนะอสมต้องมีเขาเรียกว่า มีจุดที่ทำให้เขาเนี่ย เห็นคุณค่าของงานที่เขาทำเนาะเราก็พยายามว่าทำยังไงให้เขาแทนที่จะไป screening อย่างเดียวนะคะแต่ทำยังไงให้เขาเนี่ยได้เพิ่มเขาเรียกว่าติดอาวุธอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการไป training ให้เขาเกิดศักยภาพในการจัดการดูแลเบื้องต้นให้คำแนะนำอย่างง่ายๆที่เหมาะกับ กลุ่มเสี่ยง ที่เขา screening ได้คนนี้กลุ่มเสี่ยงสูงสูงเรื่องนี้เขาก็จะให้คำแนะนำ1 2 3 4 5เราจะอยู่ในแพ็กเกจเลยค่ะนะคะเราก็ได้ทำแพ็กเกจเหล่านี้แล้วก็ insert เข้าไปอยู่ในระบบปกตินะคะซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ IT ของ หน่วยงานที่เป็นรพสตเนี่ยเขาเป็นคนคิดขึ้นมานะคะในการที่จะเอาเข้าระบบนะแล้วพยาบาลเป็นคนเป็น case manager เป็น care manager นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนี่คือผังที่เราคิดในกลุ่มที่เราทำในสูงอายุ5โรคนะเราทำกลุ่ม5โรคเองเราไม่ได้ทำเยอะเราหยิบจับโรคที่มันสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นงานอีกอันหนึ่งที่ถ้าน้องๆคิดเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่ทำอยู่แล้วคืออะไรแล้วสิ่งที่ยังไม่มีแล้วก็ถ้าเราได้ evidence ว่าถ้าตัวนี้ที่เราเสริมด้วยบางตัวเข้าไปมันจะช่วยทำให้งานการดูแลของเราดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะแล้วอาจารย์จับเฉพาะ5โรคมีกลุ่มCVD risk score ซึ่งจะป้องกันกลุ่ม หลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจแล้วก็ detect สมองเสื่อมแล้วก็ในส่วนของเข่าเสื่อมแล้วก็หกล้มประมาณนี้นะคะก็มี5โรคนะตอนนี้งานชิ้นนี้เราได้ทำเสร็จแล้วไปในระยะที่1นะคะเราก็คิดว่าเราจะลองจะทำต่อยอดนะคะเพื่อที่จะให้ครอบคลุมในกลุ่ม pre-aging ด้วยนะคะ กลุ่มสูงอายุนี่บางทีเรารอให้เขาสูงอายุเนี่ย มันก็ช้าเนาะ <laughs> เราก็คิดว่าเราจะต้องมาทำ ในการ ดักจับในกลุ่มที่เป็น pre-aging ด้วยนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ใน process ของการดำเนินการนะคะ เนี่ย ทีนี้สิ่งที่เราเรียนรู้นะคะเรียนรู้จากการจัดการผลลัพธ์นะอาจารย์ก็คิดว่ามันช่วยเราหลายอย่างนะคะช่วยเราหลายอย่างเช่นเราเนี่ยอาศัย การจัดการดูแลที่เราบอกว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือเราใช้ evidence นะคะใช้ evidence เข้ามาช่วยในการทำให้เกิดคุณภาพและผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและผลลัพธ์เหล่านั้นต้องเป็นผลลัพธ์ทางการพยาบาลที่เราเคลมได้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากสะท้อนการปฏิบัติบทบาทตามบทบาทของพยาบาลจริงนะคะเราไม่ได้ดูเฉพาะ อัตราตายอัตรารอด แต่เราก็จะดูในเรื่องของการมีชีวิตเนาะ Life and Function อาจารย์ว่าสำคัญนะมันจะต้องเพิ่มขึ้นในมิติต่างๆ ที่เราวัดได้ กายจิตสังคมจิตวิญญาณว่าไปเลยนะคะ เพราะเราดูแบบ holistic นะคะนะอย่าลืมว่าคนไข้เข้ามาในช่วงหลังๆเนี่ยมันมีความ complicate ซับซ้อนที่ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเราจะต้องดูว่ากลุ่มที่มีความซับซ้อนกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มที่ยากเราอาจจะต้องมาช่วยนะเสริมจากระบบปกติที่มีอยู่ด้วยนะคะนั้นแล้วก็การจัดการต่างๆเหล่านี้มันช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งมีมาตรฐานสองมีความถูกต้องรวดเร็ว ทันเวลาปลอดภัย เป็นระบบมากขึ้น ครบวงจรดูแลต่อเนื่อง มีการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็มีเครื่องมือทันสมัย บริการเราก็เป็นทีมเป็นทีมเวิร์กนะฮะแล้วก็มีการดูแลที่เป็นมิตรมากขึ้นนะคะแล้วก็ในแต่ละอันที่เราทำเราก็มีการพิทักษ์สิทธิ์ของผู้ป่วย แล้วก็สำคัญที่สุดคือองค์รวมนะคะดังนั้นการจัดการดูแลอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็พยายามนึกถึงบทบาทของเราให้มากที่สุดนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้งานของเราเนี่ยมันนำไปสู่การเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงโดยที่เราเห็นผลน่ะเห็นผลที่เกิดจากงานที่เราทำชัดเจนนะคะ แล้วก็วัดได้นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการนำไปสู่อยากเห็นคือผู้ป่วยใช่ไหมหรือคุณภาพการดูแลเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่ง แต่ว่าเราจะต้องนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้สุดท้ายเนาะอาจารย์ก็จะฝากเรื่อง key message นิดนึงว่าในการจัดการผลลัพธ์ต่างๆนะคะพวกนี้นะคะในประสบการณ์ของอาจารย์เองเนี่ยสำคัญที่สุดนะเราต้องมองว่าผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดโดยบังเอิญหรืออัตโนมัตินะเราต้องกำหนดนะคะเหมือนเราต้องวางแผนนะต้องมีเป้าหมายแล้วก็มีผลลัพธ์ที่เราต้องมีมาก่อนหมายก็ต้องวางแผนชัดเจนนะคะมันไม่ได้อยู่ๆแล้วมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะเราบอกว่าเราต้องมีการกระบวนการแล้วเราต้องวางแผนตั้งแต่ต้น planning สำคัญนะคะอันที่สองต้องมีการวิเคราะห์และออกแบบนะอย่างดีนะเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำต่อเนื่องในงานที่เราทำอยู่นะคะแล้วก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะงานของเราเนี่ยเราไม่ได้คืออาจารย์คิดอย่างนี้นะคะเรื่องหลักฐานเชิงประจักษ์มันมาได้สองลักษณะหนึ่งหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราไปเอา evidence ที่เราได้จากคนอื่นที่เขาวิเคราะห์สังเคราะห์เช่น systemic review เอามาแล้ว แล้วก็เรามาย่อยให้เป็นเอามาใช้ประโยชน์ในงานของเรา แล้วเกิด evidence ใหม่จากสิ่งที่เราทำเอง นะมันเป็น evidence อีกประเภทหนึ่งที่เป็น evidence จาก tacit knowledge ที่มันเกิดขึ้นจากตัวเรา นะฮะแต่แรกเราอาจจะเป็น evidence จากของคนอื่นใช่ แต่พอเรามาทำเป็นของเรา มันจะเป็น evidence ใหม่ที่เกิดจากตัวเรานะคะซึ่งอันนั้นจะเป็น tacit knowledge ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญมาก เพราะนั่นคือคุณค่าของการปฏิบัตินะคะ อันต่อมาก็คือ เราจำเป็นต้องใช้นะสิ่งที่อาจารย์บอกว่าเคยวิเคราะห์ที่บอกว่าปัญหาเนี่ยที่อาจารย์พบก็คือว่าเรามี Data เยอะค่ะ นะคะ Data เยอะๆต่างๆเหล่านี้เราขาดเรื่องการจัดการข้อมูลนะคะซึ่งจะเป็นอย่างมากซึ่ง เราบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าข้อมูลมันเยอะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง หรือบางทีเราจะดึงข้อมูลเหล่านั้นมามันยากมากเลยนะคะ อาจารย์เห็นน้องๆหลายคนนี่บางทีบอกว่า ไปวิเคราะห์ซิว่าตรงนี้ เรามีข้อมูลอยู่แล้ว เราบอกแต่ได้แต่ตัวเลข แต่ตัวเลขเหล่านี้มันมาจากไหน เรารู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนกระบวนการของเราคืออะไร pain point เราอยู่ตรงไหนบางทีบอกยาก ซึ่งเราจะต้องไปอาศัยข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยไปจัดการข้อมูลตรงนี้ซึ่งมันต้องไปพ่วงกับ คนที่อยู่ไอทีเนาะแต่เราต้องรู้ว่าเราต้องการข้อมูลอะไรนะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดแล้วก็ออกแบบนะคะมันจะช่วยทำให้เราเอาข้อมูลเหล่านั้นมาทำให้เป็น information ให้ได้แล้วนำไปสู่การ พัฒนาคุณภาพผลลัพธ์ที่มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ความท้าทายเนาะ ความท้าทายที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์อยากฝากนั่นก็คือเรื่องของการ ที่เราเวลาทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องพยายามพิสูจน์องค์ความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติที่เราไปลงหน้างานแล้วเนี่ยนะคะ ไปพิสูจน์ออกมาให้ได้ว่างานอันนี้ที่เราทำแล้วเนี่ยมันดีจริงเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนจริงเพราะฉะนั้นการวิจัยประเมินผลเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากให้เรา ถ้าเราไม่ได้ทำ outcome research เราก็ทำ outcome evaluation นะคะสำคัญมากนะคะสองตัวนี้นะคะเราต้องทำให้เห็นเพราะว่าถ้าเราทำในระบบปกติเนี่ยถามว่าเรามีไหมเรามีแต่อาจจะไม่มากนะคะเพราะว่าเราทำแล้วทำเสร็จเป็นหน้างานเป็นจ็อบๆมากกว่านะคะเรามองตามตัวชี้วัดเป็นจ็อบๆมากกว่าแต่เรายังไม่เคยวิเคราะห์แล้วก็ประเมินผลลัพธ์ในภาพใหญ่นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายอีกอันหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะเราต้องทำยังไงให้สิ่งที่ทำเยอะๆนะคะ ไอ้ more for less เนี่ยเราต้องทำยังไงให้ less for more นะคะเราต้องทำยังไงให้งานของเราเนี่ยมันมีคุณค่าต้องคุณค่าที่เกิดขึ้นจากงานที่เราทำนะคะจริงๆนะคะ เนาะ ก็ คิดว่าหมดมั้งคะ ตอนไปนี้ก็ต้องเป็นคำถามนะเรายังมีเวลานะเหลืออีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะอยากให้เปิดเป็นคำถามหรืออยากจะแลกเปลี่ยนนะคะแลกเปลี่ยนกับอาจารย์นะคะนะได้หมดเลยนะคะ ดีไหมคะ หรือใครมีคำถามอะไร ค่ะ อาจารย์ก็ได้นะคะเรามาแลกเปลี่ยนนะคะว่าถ้าสมมติว่ามองว่าส่วนไหนนะคะที่ฟังดูแล้วเราคิดว่า ทำได้ทำไม่ได้เพราะอะไรหรืออย่างนี้นะคะแต่นี่เป็นแค่เรื่องเดียวนะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาในงานของตัวเองนะคะที่ทำมาและตอนนี้พยายาม shift อะค่ะ shift ไปสู่งานทางด้านการดูแลในสังคมสูงวัยนะคะเราก็พยายามหยิบจับที่เป็น non trauma เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เยอะมากใน ER
ค่ะอาจารย์คะหนูมีคำถามถามค่ะ
ค่ะ
หนูสนใจในส่วนประเด็นของที่อาจารย์ทำข้อวิจัยเกี่ยวกับที่เก็บข้อมูลในสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าในส่วนของการเก็บข้อมูลนะคะอาจารย์ใน process ไหนที่อาจารย์รู้สึกว่าควบคุมหรือ control ไม่ได้ค่ะแล้วอาจารย์มีวิธีแก้ไขยังไงรวมถึง outcome ที่ได้ค่ะอาจารย์อาจารย์มีแนวปฏิบัติยังไงให้มันยั่งยืนค่ะอาจารย์
อืม อืม อืมอืมโอเคเป็นคำถามที่ดีมากเนาะเพราะว่ามันทำให้อาจารย์ย้อนถึงตอนยุคนั้นตอนที่เก็บข้อมูลยากมากแต่ส่วนหนึ่งที่อาจารย์ใช้เนี่ยก็คือเราอาศัย local people ค่ะอาจารย์ไม่ได้ไปลงมือเก็บข้อมูลเองเนาะ แต่อาศัยใช้เครือข่ายนะตอนนั้นอาจารย์ใช้จะมีพยาบาลซึ่งอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะในการช่วยเราในการศึกษาและเก็บข้อมูลนะคะอันนั้นอันหนึ่งเป็นวิธีที่หนึ่งที่อาจารย์ใช้สองเราใช้ตัวที่เขาเรียกเป็น อะไรนะคะเป็น resource ที่มีอยู่ในชุมชนค่ะเช่นสมมุติเราบอกว่าเราไป strengthen ในเรื่องของอะไรคะเรื่องของ คน นะคะให้ได้ มีศักยภาพในการอะไรคะในการศึกษาได้เก็บข้อมูลได้หรือทำได้ด้วยตัวเองค่ะเราก็ไป strengthen คนเหล่านั้นนะคะ อันที่หนึ่งเราบอกว่าเราให้พยาบาลที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ในการที่จะช่วยเราถูกไหมคะอันที่สองเราต้องไป strengthen คนที่อยู่ในชุมชนเอง นะคะนะความยากลำบากมีแน่นอนนะคะเพราะมันไม่ใช่ง่ายในการไปศึกษาในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ถูกไหมคะอันหนึ่งที่อาจารย์คิดว่ามันยากตรงที่ว่าเรา เราอาจจะควบคุมตัวคุณภาพของข้อมูลเนี่ยไม่ได้ ถูกไหมคะเพราะว่าเราไปอาศัยเขาถูกไหมคะแต่เราก็เชื่อว่าการที่เรา train เขาได้มากพอถูกไหมคะเราต้องทำยังไงให้ศักยภาพเขาได้ดีเท่าๆกับตัวเราถ้าเราไปเก็บเองอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญคือ questionnaire ถูกไหมคะให้เขาเข้าใจตัวเครื่องมือที่เราจะใช้หรือให้เขาเข้าใจในเรื่องของบทบาทในเรื่องของการดูแลที่สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ คือหนูอะสมมติว่าในการทำงานเนี่ยหนูสามารถดึงข้อมูลของคนไข้อะค่ะได้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ทางการดูแลอย่างเช่น SOS score หรือว่า Neurosci ทีเนี้ยเราดึงข้อมูลมาได้แต่เราอะจะมั่นใจในเรื่องของข้อมูลตรงนั้นได้ยังไงคะว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือว่าคนที่มีการลงข้อมูลเนี่ยทำได้ถูกต้องแน่นอนทั้งๆที่เราทำงานอะมีพยาบาลในอายุงานต่างกันความสามารถการเรียนที่ผ่านมาต่างกันนะคะอาจารย์
ใช่ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเป็น pain point ของเราเลยอาจารย์เจอค่ะว่าการที่เราจะไปเอาข้อมูลความน่าเชื่อถือของข้อมูลอยู่ตรงไหนนั่นคือเราจะต้องมีอะไรคะมีผังที่บอกว่ามีการวิเคราะห์อากาศว่านี่คือตัวข้อมูลเหล่านี้มีใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนั่นคือเราต้องดูตั้งแต่ต้นทางใครเป็นคนเก็บใครเป็นคนบันทึก ถูกไหมคะแล้วก็บันทึกณเวลาไหนณจุดไหนพวกนี้เราจะต้องกำหนด ถูกไหมฮะต้องมีการตกลงกันในทีมค่ะ ไม่ใช่เราไปเก็บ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 มาเนี่ยบางทีข้อมูลใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่า มันเก็บหลากหลายมากเลยนะซึ่งตรงนี้ต้องทำความเข้าใจค่ะตั้งแต่ต้นคนที่เป็นinformatic nurse หรือ IT nurse เนี่ยจะต้องวางผังตรงนี้ให้ได้ก่อนกับคนที่อยู่หน้างานนะคะในแต่ละที่ด้วยตอนนี้อาจารย์มีโปรเจกต์อันนี้อันหนึ่งที่ทำในกลุ่มของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะ เรากางผังตัวนี้ออกมาเลยใครเป็นคนเกี่ยวข้องบ้างแล้วเอาไอทีมานั่งด้วย นะคะเอาคนที่ทำเกี่ยวกับระบบข้อมูลเนี่ยค่ะมานั่งด้วยนะคะแล้วเราก็บอกเลยว่าตั้งแต่จุดที่หนึ่งนะวอร์ดนี้หนึ่งสองสามคือข้อมูลเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันมีความเราจะเก็บข้อมูลสมมุติว่าเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอ่ะ เอาง่ายๆเรื่องของ infection สมมุตินะ นะเราก็จะต้องบอกเลยว่าการติดเชื้อเนี่ยหนึ่งเอาสมมุติเก็บ SSI หรือว่าเก็บในเรื่องของ อะไรอ่ะ การติดเชื้อ catheter ใช่ไหมคะจากอะไรเงี้ยต่างๆเราต้องกำหนด definition ที่ชัดเจนถูกไหมคะแล้วช่วงเวลา ใครเป็นคนเก็บใครเป็นคนบันทึก แล้วการบันทึกเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันเนาะเพราะบางครั้ง criteria ของเราก็ไม่ชัดเจนเห็นไหมคะมันอยู่ตรงนี้หลายส่วนมากเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์กันนะคะเมื่อเราได้ตรงจุดนี้ค่ะมันจะนำไปสู่ความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น เห็นไหมฮะเนาะคือข้อมูลแต่แรกเวลาที่เรานั่งดูเนี่ยนะคะเราก็จะต้องดูว่าแต่ละที่ที่รายงานเนี่ยนะคะ เขารายงานเนี่ยเมื่อเขาใช้เกณฑ์เดียวกันไหมเขาใช้เขาเรียกว่าเครื่องมือเนี่ยเครื่องมือตัวนี้ เหมือนกันหมดไหมนะคะเกณฑ์เหมือนกันหมดไหมอย่างเงี้ยค่ะต้องมาทำความเข้าใจ ถูกต้องเลยค่ะ นะคะ มันจะยากตอนจุดเริ่มต้นนะคะพอเราที่เราแบบเริ่มทำเนี่ยเราเอ๊ะอย่างนี้นะพอเมื่อไหร่ป๊อปเราต้องตั้งทีมแล้วเราก็บอกว่ามาสนใจตรงนี้ก่อนนะร่วมกันเพราะมันสำคัญเนาะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างเงี้ยนะคะแล้วให้หัวหน้าเข้ามาร่วมรับรู้นะว่าเราเรื่องนี้นะคะเพราะมันยังแหว่งแหว่งเยอะมันยังไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคุยเลยค่ะนะคะ นะเราก็คุยเป็นแกนกลางในการคุยนะแล้วก็เรามันก็จะช่วยได้มากค่ะช่วยได้มาก เพราะณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เรามีข้อมูลอย่างไหมตอนนี้อย่างเช่นคนที่ทำ primary care เราจะเจอปัญหานี้เยอะค่ะว่าเช่น ต้องได้ตรวจคัดกรอง 100% นะคะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้บางครั้งการตรวจคัดกรองเนี่ยเชื่อไหมอาจารย์ไปเจอของจริงก็คือว่า คนไข้นะคะถ้าเราไปตรวจคัดกรองโดยเราเนี่ยกับโดยเจ้าหน้าที่หรืออสมเนี่ยไม่ตรงกันเลย นะใช้เครื่องมือตัวเดียวกันนะแต่ตรวจคัดกรองไม่เหมือนกันเลย อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม่น่าเชื่อถือแล้วนะ ถูกไหมคะคนไข้คนเดียวกันเนี่ยณช่วงเวลา ต่างกันแค่วันเดียวเนี่ยนะเมื่อวานกับวันนี้ค่ะ คัดกรองไม่เหมือนกันอาจารย์ก็ว่ามันไม่ใช่ละ ถูกไหมแสดงว่า เครื่องมือตัวนี้เขาอาจจะ คือเครื่องมือเดียวกันแต่คนที่ไปประเมินนะคะบางครั้งนี่เขาไปแค่อะไรคะติ๊ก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 นึกออกไหม บางทีบอกว่าต้องให้ได้ครบ นะ ในหมู่บ้านในชุมชนนี่ต้องให้ได้ครบกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปเนาะ ตรงนี้ค่ะซึ่งเป็นความเสี่ยงมากๆบางคนไม่ได้เป็นแต่เราไปบอกว่าเป็นบางคนบอกว่า เป็นแต่เราบอกว่าไม่เป็นนะมันวุ่นวายหมดเลยข้อมูลเลยไม่น่าเชื่อถือนะคะณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เชื่อถือข้อมูลประเทศเนี่ย ไม่รู้นะ 50% เอง <laughs> เพราะว่าอาจารย์เรียนรู้จากนักศึกษามีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งเขามาบอกอาจารย์เขาให้หนูไปคัดกรองเรื่องของการตรวจเต้านม ให้ได้ 100% นะภายในเวลาเท่านี้อาจารย์บอกหนูทำไม่ได้หรอกเขาเคยทำยังไงรู้ไหมเขาไม่อยากไปโกหกไง เขาเลยบอกว่าส่งงานนี้ให้คนอื่นทำ นะเพราะเขาไม่อยากไปทำเอง นะแต่คนอื่นไปทำมาแล้วก็ทำยังไงเขาไม่รู้นะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ